งานปาร์ตี้เริ่มแล้วนะคะ ได้อะไรคะ ได้อะไรทานคะ โอ้โห
แซลมอนก่อนเลยครับผม
แซลมอนกับหอยนะคะ
อาลา
อลังการมากนะคะเดี๋ยวต่อไป
ครับผมอลังการอลังการ
มีมันบดนะคะ ทุกคนนี่เป็นบรรยากาศแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะคะอืม
อยากไปเพื่อนฉันปะ
นี
เรียกเอ่
เดียว
นะคะ
อเพื่อไง
เบื่อ
บุฟเฟ่ต์บวกแบบไทยสไตล์เลยนะคะ
ลืม
นี่เดี๋ยวแสบจะพามาดูในมุมของของหวานกันบ้างนะคะ
ก็เนี่ยผมเอาวาซาบิไปอ่า
อันนี้เป็นผลไม้นะคะ
เอาอะไรคะ เอาอะไรครับ
และนี่อะไร
อันนี้
โซนของหวานใช่ไหม
เราของหวานนะครับผม
อืมโซนของหวานตอนนี้ได้เวลาทานอาหารแล้วนะคะ ทุกคน ไปตรงโน้นนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาทานอาหารนะคะ ทุกคนอือหือระวังปีนข้างฝานะคะ
ครับผม
ระวังปีนข้างฝานะคะ
เผื่อลูกพี่ด้วยไง
อันนี้ก็อย่าปีนข้างฝาไม่ได้นะ ได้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 ไปไปนี่เลยจ้าบรรยากาศแบบ family เลยนะคะ
ห้าสิบเก้าอุ้ยแล้วก็อามัวห้าสิบเก้า
นี่เลย อันนี้ อันนี้เป็นเป็นแกะลูก เป็นแกะ
อยู่กับแม่
ได้ได้ได้นี่นี่แม่หยิบให้อะเอ็นเป๊ะเอาชิ้นหนึ่งพอไหม พอนะอืมลูกชาย ลูกชาย พี่ซ่อนเอาอะไร นี่ปลานี่ปลา
พอพอพอ
พี่ซ่อนต้องเอาเป็นช้อนไหมปลาน่ะ นี่นะคะ เมนูปลามานี่นะคะ เป็นบรรยากาศภายในงานเนาะวันนี้จัดเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ต้องขอขอบคุณบิ๊กบอสนะคะ ที่อภินันทนาการนะคะ งานเลี้ยงวันนี้ให้พนักงานและแบบฉบับครอบครัวนะคะ เชิญคนสนิทมิตรสหายมานะคะ นี่เลยพอแสบตักยัง
ครับผม
ตักยัง
ตักไว้นู่นเลยให้เขาครอบครัวเราจะรู้นะที่วัดตักไป
อ๋อเหรอโอ้พี่วัดกะไม่เดินบ่อย
ตักให้เลยจ้ะ
ตัก
เลยใช่ไหมอืม
เออตักเขาไม่เดินเลย
อ่าตักตักตักเผื่อเรียบร้อยจ้ะ
โอเค เอาจานเปล่าไปเพื่อแม่ด้วยโชลดาเอาจานไปให้แม่ด้วย
อันนี้พี่เอาจานเปล่าพี่วัดเอาจานเปล่ามาหน่อยดิ
โอเคครับ
โชดาเอาจานไปให้แม่ด้วยปะ
เอาอะไรนะ
โอเคนี่นะคะ
เบิร์บ
เป็นบรรยากาศภาย
ได้ครับผม
ในร้านเนาะที่บิ๊กบอสจัด
งานมันบดเลย
เลี้ยงนี่เลยจ้า
มันบดก็กินกับปลาต้องกินองเทศก่อน
พี่ซ่อนค่ะ กินเยอะๆนะคะ
กินน้องเทก่อนกินรวมเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เราไทยสไตล์นะคะ
ไทยสไตล์ฮะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วแต่เลยนี่ ว่าใครจะกินแบบไหนนะคะ นี่เป็นโต๊ะนะคะ ที่เราจัดภายในงานนะคะนี่บอสเหนื่อยไหม บอสบอกว่าไม่อยากพูดเลยว่าเหนื่อยไหมนะคะอืมวันนี้มีคาราโอเกะด้วยนะคะ ทุกคนนี่ นี่นะคะ ความสุขปีละหนึ่งครั้งนะคะ ปีละหนึ่งครั้ง อร่อยไหมลูกชาย อร่อยมากใช่ไหม มีฟันเคี้ยวหรือเปล่าลูก วันนี้เราก็มีอ่าเพื่อนชาวต่างชาติมาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่คนไทยเนาะทุกคนนี่ก็แซบเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะสำหรับงานคริสต์มาสที่บิ๊กบอสนะคะหรือว่าเจ้าของร้านอาหารสุโขทัยนะคะ จัดขึ้นเพื่อ ให้พนักงานได้มาสังสรรค์กันนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะญาติพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะคะได้มาร่วมงานด้วยกันนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อุ้ยอย่าเนอะสิ
ติดเนินนี้
ขนาดเด็กเกิดเมืองนอกยังพูดเหนอโอ้ยดูสิ บรรยากาศแบบนี้หาไม่ได้เลยนะคะทุกคน
โอหายากจ้ะ
หายากใช่ไหม
นานๆจะได้เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ เดี๋ยวสัมภาษณ์ ลูกชายอร่อยไหมคะ อร่อยมากไหมอือหือโซดาอร่อยไหมไหนดูที่ในจานทานอะไรบ้าง อืมทานอะไรบ้าง อือหือพี่วัดอร่อยไหมคะ
บอกตรงไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
โอ้โห จัดให้หนักเลยนะ
ดูดิ จัดหนักมาก
กินที่นี่
อือหือ
ขี้จะมัน
อ่าถูกต้องครับผม
ไอ้จิฟูด
อร่อยไหมพี่พร
ไม่ได้นี่
อร่อยนะคะ
ทำไมงอน
เอามีดนะลูกเราลูกมีดตัดสเต็กอะมีดมีดตัดสเต็กอยู่นู่นมีดตัดเนื้อ
วันนาพิตี
อร่อยมากลูกกินยัง
วันนาพิตีนะคะ
จ้า
วันนาพิตีนะคะ
อร่อยเต็มปากเลย
อร่อยมากใช่ไหมอร่อยเต็มปากเต็มคำใช่ไหมคะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
อันค่ะ
ครับสิคะ
ครับครับครับ
ไม่ผมเอานี่มานี่ผมชอบวาซาบิ